ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็กลับมาแจกสกิน GTASAN Online กันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ Justice City นะครับผมอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ แต่เราไม่ได้มารีวิวเซิร์ฟหรืออะไรครับเรามาแจกสกินนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูสกินกันเลยแล้วกันนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับสกินนี้เป็นสกินของช่องรุด เย็ดดอหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมอาจจะเรียกชื่อช่องผิดนะครับอันนี้ผมก็ขออภัยนะครับ อาจจะอ่านผิดนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสกินกันเลยละกันนะครับโอเค ก็สกินจะเป็นประมาณนี้นะครับไอ้ที่เห็นว่าที่มันเป็นเขียวๆอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะตัวเกมผมด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะมือถืออาจจะไม่เป็นนะครับนี่มันเป็นแค่เส้นๆแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นที่ตัวเกมคอมของผมด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น ชุดสูทนะครับผมนี่ เป็นลายอะไรพวกนี้นะครับคาบุกินะฮะ ทรงผมก็จะเป็นทรงผมแสกกลางนะครับผมใส่แว่นด้วยนะฮะ นี่นะครับ โคตรเท่อะครับ ตรงข้อมือก็จะมีกำไลนะครับแล้วก็เป็นถุงมือแบบ FiveM เลยนะครับ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแบบนี้นะครับนี่ ดีไว้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็เป็นรองเท้าสีขาวนะฮะ โอเคเราไป ลอง เดินเล่นกันสักนิดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่บั๊กนะครับ ก็เดินแบบปกติเลยนะฮะ ไม่มีตัวไหน ที่แบบ เกินเลยออกมานะครับก็เป็นปกตินะ นี่ก็ สวยอยู่นะครับ ก็ได้มาจากช่องรุดยึดดอแล้วผมก็เรียกไปนะครับ ถ้าผมเรียกชื่อช่องผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็ได้มาจากช่องเขาเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะฮะ ก็ผมก็รู้จักกันอยู่นะครับ นี่ โคตรสวยอะทุกคนสกินนี้ตัวนี้ผมได้ทำการแปลงสกินไม่ใช่แปลงดิแปลง TXD นะครับแบบ ตอนแรกมาลงบนคอมไม่ได้ผมก็เลยเอาไปแปลงให้ลงบนคอมได้อะไรพวกนี้นะครับ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับสกินตัวนี้ก็ เป็นชุดสูทโคตรเท่อะ ก็คล้ายๆพวกแก๊ง DMH นะครับผมนี่ ก็คล้ายๆกันนะครับ เป็น สูทลายข้างๆอะไรพวกนี้นะครับ มาลองดูแบบ ถืออาวุธสักหน่อยละกันนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลงท่าควักอาวุธเลยนะครับ มันก็เลยไม่เท่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกินตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับไม่มีรหัสนะครับผมก็เข้าไปแตกไฟล์เอาไปลงกันได้นะครับตัวนี้ก็มี TXD เป็นรูปภาพให้ลงบนมือถือนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับสามารถลงได้นะครับเพราะเครดิตก็ลงบนมือถือเหมือนกันนะครับ โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน